ค่ะ แขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา เก็บงานแถวสุดท้ายค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราจบงานปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วแถวสุดท้ายเดี๋ยวจะ มาที่ห่วงที่2ของลายนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไป5นับลงมา x ที่โซ่ที่2เนี่ยนะคะ แล้วโซ่2 x ที่ห่วงที่3เสร็จแล้วก็โซ่3 x ที่ห่วงถัดไป เนี่ยค่ะ จะขึ้นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างห่วงที่2กับห่วงที่3นะคะ เสร็จแล้วลายถัดไปค่ะ มีทั้งหมด4ห่วง x ที่ห่วงแรก แล้วก็โซ่3 x ที่ห่วงที่2จากห่วงที่2ไปห่วงที่3นะคะ โซ่5นับย้อนลงมา x ที่โซ่ที่2โซ่2 x ที่ห่วงถัดไป แล้วก็โซ่3 x ที่ห่วงถัดไป เนี่ยค่ะ 1ลายจะได้แบบนี้ ชายเสื้อเหมือนกันนะคะ เก็บแบบเดียวกันค่ะ ก็มาจบงานตรงแถวนี้ เสร็จแล้วก็แถวสุดท้ายก็เก็บงานแบบนี้ค่ะ จะมีติ่งแหลมๆออกมาตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ ตรงระหว่างห่วงที่2กับห่วงที่3นะคะ ค่ะ ไปที่ลายถัดไป x แล้วก็โซ่3นะคะ มาที่ห่วงถัดมา แล้วก็ขึ้นโซ่5มา x ที่โซ่ที่2นะคะ 1 2 เสร็จแล้วก็โซ่2 x ที่ห่วงถัดไป โซ่3ถัก x ได้3ลายแล้วนะคะ ต่อที่ลายที่4ค่ะ X ที่ห่วงแรกก่อน แล้วก็ขึ้นโซ่3โซ่5นะคะ ย้อนกลับลงมา X ที่โซ่ที่2แล้วก็โซ่2 X โซ่3 X ที่ห่วงถัดไป ที่เหลือก็วนรอบงานนะคะ วนรอบงานได้เลย เดี๋ยวจะมาจบงานแล้วก็เก็บงานนะคะ ของคนถักก็ถักเพิ่มแขนเสื้อไป ทั้งหมด4ชั้นนะคะ 1ชั้นแรกนี่คือก่อนที่จะแบ่งแขนนะคะ ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4หลังจากที่แบ่งแขนแล้วเพิ่มแขนเสื้อไป3ชั้นนะคะ เนี่ยนะคะ วนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาจบงานแล้วก็เก็บงานให้ดูนะคะ ค่ะพอถักวนรอบงานเสร็จเรียบร้อยก็เก็บ ปลายไหมนะคะ X ลงไปที่ห่วง เสร็จแล้วก็โซ่1ตัดไหมนะคะ ดึงไหมเข้าไปในงานจนหมดปลายไหมค่ะ เก็บซ่อนเข้าไป ที่ด้านผิดนะคะ ค่ะเก็บเข้าไปด้านผิดจนหมดปลายไหมนะคะ เนี่ยค่ะ แขนเสื้อก็จะ เสร็จเรียบร้อย ค่ะ ระบายจะย้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รีดงานให้เรียบ เนี่ยนะคะ พอรีดงานให้เรียบแล้วก็จะ สวยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ถักแขนเสื้ออีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อก็ถักเพิ่มความยาว ตัวเสื้อก็ถักเพิ่มความยาวเท่าที่ต้องการนะคะ แล้วก็เก็บระบายเสื้อแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วคอเสื้อจริงๆแบบนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา เก็บคอเสื้ออีกนิดนึง ถ้าท่านที่ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ถัก X รอบคอเสื้อได้เลย แต่ว่า ในต้นแบบมันจะมีติ่ง มันมีติ่งที่คอเสื้อนิดนึงนะคะ ตรงนี้ เราก็จะถัก X แล้วก็ใส่ติ่งเข้าไปค่ะ เดี๋ยวมาสอนในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จบ งานแขนเสื้อ ค่ะ แล้วก็ท่านที่ถักระบายชายเสื้อถักชายเสื้อ ตัวเสื้อนะคะ ได้เท่าที่ต้องการแล้วก็เติม หนึ่งแถวที่ระบายนะคะ ที่ชายเสื้อแบบนี้ เหมือนกันเลย ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันที่คลิปต่อไปจะ แนะนำวิธีการเก็บคอเสื้อนะคะ